เนี่ยตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วกูเดินมาหน้าวัดหายหมาก็จ้องกูไม่รู้จะเห่าหรือจะหอนดี
กูสวยไหมวะ
โอ้โหมึงสวย
สวยนะ
เออสวยคนเดียวเงียบๆอ่ะ
อืมมึงพูดยังไง
แสดงศักดิ์
อย่าถ่ายรูป
อยู่ไหนเนี่ย
ว่าสิไปหาก้นปูอยู่ฟากคูฟ้าให้เอามาปนให้อายได้กินน้ำกันอยู่ไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปิดแน่
โอ้โหย
ปูนี่อีปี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 สับลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อะสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 สับลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อะสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี มีความสุขจังเลยวันนี้ โอ้ยมีความสุขจังเลย
โอ้โหย เฮ้ย
เขาด่าไปทีมีความสุขมากเลยวันนี้
เซ็กซี่จังเลยแม่คุณเอ้ย
เต็มเครื่องเลยอีดอก
กูไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
อะไรนะ
กูไม่อยากเล่นเลยกูอายแม่เขา
อุ้ยแต่สภาพมึงเนี่ยเต็มตัวมากเลยนะวันนี้
เล่นขนาดนี้เนี่ยมึงต้องอายแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เบิร์ต ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
เรามาด้วยกันอีเหี้ยเนี่ยใครอ่ะ
ฮะ อ้าว
มึงอยู่เมืองไหนเนี่ย
นี่มึงมังสุระเดชะไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เฮ้ยกูขออยู่เมืองนี้ดีกว่าเมืองนี้
ทำไมอ่ะ
หันษาดิ
อ๋อชอบยกสบู่
นี่ รู้ไหมทำไมกูให้มึงแต่งอย่างนี้
ก๊อฟ
ฮะ
ทำไมอยู่ดีให้มาแต่งอะไรแบบนี้เล่า
การที่จะเข้าใกล้องค์หญิงมึงต้องแต่งเป็นผู้หญิงสิ
อ๋อนี่เป็นหัวคิดมึงนะเนี่ย
หัวคิดกู
นี่
โอ้
แต่กูไม่ค่อยชอบเลยแต่งแบบนี้อ่ะ
โอ้โห
ทำยังไงดีอะกูไม่ค่อยชอบเลยอ่ะเออ
มึงไม่ชอบกูก็เริ่มไม่ชอบมึงแล้วตอนเนี้ย
เอ๊ะเบิร์ต
ฮะ
มึงไม่อายพ่อมึงมั่งเหรอ พ่อมึงมายืนดู
นี่ เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิง
นี่
แล้วมึงแต่งตัวเป็นคนท้องทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มึงถามว่ากูจะอายไหมใช่ไหมนู่นพ่อกูถ่ายคลิปให้เห็นไหมนี่ มึงเห็นไหมกูพ่อเขาสนับสนุนเออว่า
พอชอบพอชอบ
อ๋อ
กูจะทำงานเก่ง
ดีมาก
เออ
เออ
แล้วยังไงต่อเดี๋ยวกูลืมเรื่องแล้ว
อ่ะเราก็ต้องปลอมตัวถูกแล้วปลอมตัวอย่างเงี้ย
เออปลอมตัวเป็นงี้เรา
แม่ถ่ายจังเลย
เร็วๆอีเหี้ยบีบนมแตกไปข้าง
อย่าถ่ายมากสิแม่
งั้นไม่ยืนหรอก
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามโพส
แม่งแล้ว
เก็บไว้เลยนะคะ
ยืนรวมกันเป็นฮกลกซิ่วเลยทีนี้มึงไม่เกี่ยวอีเหี้ย มึงไม่เกี่ยวมึงไม่ใช่ญาติกู
มึงไม่ผลัก ไม่ผลักมันทำไมเนี่ย
มึงไม่ใช่พวกกู ออกมาหารางวัลมึงไม่ต้องถ่าย
นี่ ฉันว่าตอนนี้มันเลยเวลามามากแล้วนะ
เฮ้ยรีบเข้าเดินทางเข้า
ให้เขาจับได้
ก็ใช่นะสิ
กูเห็นแล้ว
รีบเข้าเมืององค์หญิงเลยดีกว่า
ป้ายมา